สวัสดีครับ
ลูกเหรอจ๊ะ ปีนี้จะกลับบ้านหรือเปล่าลูก
แม่ครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมหาเวลาว่างกลับนะครับแม่ตอนนี้งานยุ่งมากเลยอะ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับผมต้องไปเจอลูกค้า เดี๋ยวผมกลับครับแม่ผมสัญญาเลย ขอโทษนะแม่เดี๋ยวปีหน้าผมกลับครับ แม่ครับ
อ้าวลูกเหรอจ๊ะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าปีนี้งานยุ่งมากก็ไม่
เดี๋ยวผมกำลังกลับไปหานะแม่
โครงการรถไฟฟ้าทางคู่ขนาดทางมาตรฐาน Standard Gauge เพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูงในอนาคต ช่วงนครราชสีมาหนองคาย รถไฟ ยานพาหนะสำคัญที่คนไทยคุ้นเคยมานานตั้งแต่อดีต สามารถขนส่ง บรรทุกสินค้า และผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก แต่ต้องแล่นไปตามเส้นทางหรือทางรถไฟเท่านั้น เรามารู้จักส่วนประกอบสำคัญและประเภทของทางรถไฟกันดีกว่า ขนาดทางรถไฟหรือ track gauge คืออะไร และส่งผลอย่างไรกับระบบรถไฟกันนะ track gauge หรือความกว้างของทางรถไฟ คือระยะห่างระหว่างริมรางด้านใน วัดจากระยะห่างของรางที่ล้อรถไฟวิ่ง ขนาดทางรถไฟเป็นเงื่อนไขสำคัญที่มีผลต่อความเร็วของรถไฟ โดยขนาดทางที่นิยมใช้หลักๆทั่วโลกมีอยู่หลายขนาด เช่น ทางรถไฟกว้าง 1.435 เมตร หรือ Standard Gauge และทางรถไฟกว้าง 1 เมตร หรือ Meter Gauge การพัฒนาทางรถไฟในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยสร้างทางรถไฟขนาด 1.435 เมตร ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา 2 เส้นทาง คือ เส้นทางสายอีสานและเส้นทางสายเหนือ และได้มีการสร้างเส้นทางรถไฟเพิ่มขึ้น เป็นทางขนาด 1 เมตร ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือเส้นทางสายใต้ เชื่อมกับประเทศมาเลเซีย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ปรับเปลี่ยนทางรถไฟให้เป็นขนาด 1 เมตรทั้งหมด แล้วสร้างทางรถไฟสายพระราม 6 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เกิดเป็นโครงข่ายเชื่อมต่อกันจากเหนือจรดใต้และอีสาน ประเทศไทยจึงได้ใช้ทางรถไฟขนาด 1 เมตร จนถึงปัจจุบัน ผู้คนจำนวนมากเข้าใจว่าทางรถไฟไทยมิเตอร์เกจเป็นทางรถไฟที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ทันสมัย แต่มันก็แค่ชื่อเท่านั้น Standard Gauge หรือขนาดทางมาตรฐาน เป็นเพียงชื่อที่กลุ่มประเทศยุโรปตกลงร่วมกัน ที่จะสร้างทางรถไฟให้มีขนาดเดียวกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางระหว่างประเทศแถบยุโรปเท่านั้น การพัฒนาระบบทางมาตรฐานจึงมีการพัฒนาทั่วยุโรปเป็นเวลากว่า 50 ปี ในหลายประเทศ เช่น เยอรมัน อิตาลี อังกฤษ ฝรั่งเศส เพื่อให้สามารถรองรับรถไฟหลากหลายความเร็วในทางขนาดเดียวกัน ถึงการให้บริการของรถไฟที่เป็นระบบ Standard Gauge และ Meter Gauge จะเหมือนกัน แต่ในรายละเอียดทางทั้งสองประเภทจะมีความแตกต่างกันบ้าง ดังนี้ ในด้านความเร็ว ข้อดีของ Standard Gauge ด้วยระยะห่างของรางที่เป็น 1.435 เมตร การวิ่งรถไฟจึงมีเสถียรภาพดีขึ้น สามารถรองรับความเร็วได้สูงสุดตั้งแต่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ส่วน Meter Gauge สามารถรองรับความเร็วสูงสุดได้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านการประหยัดงบประมาณ ข้อดีของ Meter Gauge คือการประหยัดต้นทุนในการสร้าง และในด้านการเชื่อมต่อกับพื้นที่ จะสามารถสร้างลัดเลาะช่องเขาได้ดี ถึงวิ่งช้ากว่า แต่เข้าถึงพื้นที่ได้ทุกจุด ส่วน Standard Gauge เมื่อขนาดทางกว้างขึ้น ตัวรถก็จะกว้างขึ้น จึงโดยสารได้สะดวกสบาย และสามารถบรรทุกสินค้าได้มากขึ้น ที่สำคัญคือรองรับความเร็วได้สูงขึ้นด้วย ปัจจุบันประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านของเราใช้ทางรถไฟขนาด 1 เมตร ดังนั้นการพัฒนาระบบรางจึงควรให้ความสำคัญกับการพัฒนามิเตอร์เกจให้มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่เมื่อจำนวนประชากรและสินค้าเพิ่มขึ้น ประกอบกับมูลค่าของเวลาในการเดินทางสูงขึ้น ความเร็วในการขนส่งจึงเป็นปัจจัยสำคัญ ทางเดิมย่อมไม่พอ เราจึงต้องพัฒนาทางรถไฟที่จะสามารถรองรับความต้องการต่างๆที่เพิ่มขึ้น การพัฒนา Standard Gauge ขนาด 1.435 เมตร จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน ระบบรถไฟขนาดทางมาตรฐานที่จะพัฒนานั้น เป็นระบบรางพลังงานไฟฟ้า โดยกำหนดให้เป็นระบบคมนาคมขนส่งหลัก ซึ่งประโยชน์ของการพัฒนารถไฟระบบรางพลังงานไฟฟ้านี้ จะเป็นการสร้างระบบขนส่งอย่างยั่งยืน หรือ Sustainable Transportation ที่เน้นความคุ้มค่าในระยะยาว และสามารถขนส่งผู้โดยสารได้คราวละจำนวนมาก ช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลดมลพิษทางอากาศ ลดความต้องการในการใช้รถยนต์ส่วนตัว และประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงอีกด้วย รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาระบบรางทั้งแบบ Meter Gauge และ Standard Gauge จึงเกิดนโยบายในการพัฒนาการเดินทางในระบบรางทั้งสองรูปแบบควบคู่กันไป โดยมีการจัดทำแผนพัฒนารถไฟทั้งสองแบบขึ้น สำหรับ Meter Gauge มีนโยบายที่จะพัฒนารถไฟทางคู่ในระยะเร่งด่วน 5+1 เส้นทางขึ้น ได้แก่ เส้นทางชุมทางจิระขอนแก่น ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร นครปฐมหัวหิน มาบกระเบานครราชสีมา ลพบุรีปากน้ำโพ และหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ส่วนการพัฒนา Standard Gauge ได้จัดทำแผนแม่บทรถไฟความเร็วสูง มีแนวเส้นทางหลัก 4 เส้นทางคือ เส้นทางสายเหนือกรุงเทพเชียงใหม่ สายอีสาน กรุงเทพหนองคาย สายตะวันออก กรุงเทพระยองตราด และสายใต้ กรุงเทพปาดังเบซา ในขณะเดียวกัน ตอนนี้รัฐบาลไทย และประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มีการหารือและทำข้อตกลงร่วมกันในการพัฒนาทางรถไฟขนาด 1.435 เมตร เพื่อการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารระหว่างประเทศไทย และประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยวางเส้นทางผ่านประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมุ่งเน้นที่โครงการพัฒนารถไฟทางคู่ขนาดทางมาตรฐาน Standard Gauge เพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูงในอนาคต ช่วงกรุงเทพนครราชสีมาหนองคาย ที่สอดคล้องกับแผนแม่บทรถไฟความเร็วสูงที่วางไว้ เริ่มต้นจากสถานีบางซื่อที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นสถานีต้นทาง ผ่านจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และสิ้นสุดแนวเส้นทางที่จังหวัดหนองคาย ในการจัดพื้นที่เขตทางจะจัดทางให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการวางแนวเส้นทางขนาบข้างกับทางรถไฟปัจจุบัน เพื่อที่จะให้เกิดการเวนคืนพื้นที่น้อยที่สุด โดยทั่วไปรถไฟจะวิ่งอยู่บริเวณพื้นราบหรือระดับดิน และจะมีการยกระดับเมื่อเข้าสู่พื้นที่เขตเมือง หรือชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนบริเวณนอกเขตเมือง จุดตัดทางรถไฟกับถนนทั้งหมด จะออกแบบให้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ หรือถนนลอดใต้ทางรถไฟ เป้าหมายความเร็วเบื้องต้นของรถไฟที่จะวิ่งบนขนาดทางมาตรฐานจะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเป็นความเร็วที่เหมาะสมกับความต้องการและกำลังทุนของประเทศไทยในปัจจุบัน และเมื่อถึงเวลาที่จำนวนผู้โดยสารและสินค้ามีมากขึ้นถึงระดับหนึ่ง จนถึงเวลาที่เหมาะสมจะปรับความเร็วของรถไฟเพิ่มขึ้นอีก เราก็สามารถเปลี่ยนตัวรถไฟให้เป็นรถไฟความเร็วสูง หรือ High Speed Train ที่มีความเร็วไม่น้อยกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสามารถใช้ทางรถไฟเดิมได้ เนื่องจาก Standard Gauge ที่เราจะพัฒนาในโครงการนี้ ได้กำหนดเกณฑ์การออกแบบรางให้เหมาะสมกับการรองรับค่าความเร็วของรถไฟความเร็วสูงในอนาคตเอาไว้ด้วย จึงเห็นได้ว่าการลงทุนสร้างทางรถไฟที่รองรับกับความเร็วได้หลากหลายนี้ จะมีความคุ้มค่าทั้งในด้านราคาตั๋วรถ การใช้ไฟฟ้าของสถานี ค่าก่อสร้าง และซ่อมบำรุงในระยะยาว การพัฒนาระบบการโดยสารและขนส่งของไทย จะนำไปสู่รถไฟความเร็วสูงในอนาคต เป็นการยกระดับคุณภาพการเดินทางทั่วประเทศ ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้โดยสาร เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาประเทศ ช่วยกระจายความเจริญไปสู่ทุกภูมิภาคต่างๆ และเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเชื่อมต่อการเดินทางกับประเทศเพื่อนบ้าน ในเขตประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เราจะมุ่งมั่นพัฒนาทั้ง Meter Gauge และ Standard Gauge เพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูงในอนาคต เพื่อคุณภาพการคมนาคมที่มีประสิทธิภาพของคนไทย และเพื่อยกระดับมาตรฐานการรถไฟไทยให้ก้าวไกลสู่มาตรฐานสากล